นะ
이거야.
บ
많이.
โช
덜.
ทนลูกสาวเรามาขอเงินอีห่านี่มาขอเงินทุกวี่ทุกวัน ขอเงินไปให้กระปุกออมสินของเขาอะเราไปซ่อนเหรียญไว้ในนี้เยอะมากอ่ะเราต้องแค่ขอบคุณค่ะทุกคน
감사합니다.
이뻐했어? อ่ะ
감사합니다.
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열. 됐어? 내 인터 줄게. 알았지?
착착착.
โอ้ยังจะแต่งหน้าอีกค่ะมาโอ้ยเดี๋ยวมาให้โฉนเด้เอามาก่อนค่ะก่อนเด้จะแต่งหน้าก่อนอีกโอ้ยลูกเราเนี่ยจังเลยไปดูเดี๋ยวไปหยอดหมูนะดูนะไปหยอดกระปุกหมูนะเทเจียว่ะเรียกหมูหมูเรียกหมูบอกว่าหมูฉันมาแล้วนี่เป็นไงล่ะลูกฉัน
안 돼. 약 먹어야 돼.
บอกยังเมื่อเกิจีก็คือกินยาว่ะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้ป้าโทษลูกเรา
약 먹 어! 사탕 먹어야 돼? 안 돼. 이건 사탕 아니야.
อันนี้ไม่ใช่ลูกอมค่ะว่ะลูกเราบอก
사탕 내일 먹어야지. 안 돼.
เฮ้ย ดูลูกเรา
안 되라고.
วันๆนี่เป็นไงวันๆนี่เขาแต่ใส่กระโปรงเอลซ่าจ้ะไม่ได้ใส่กระโปรงเอลซ่านี่ไม่ยอมค่ะลูกเรา
사탕 그만 먹으 려고 했 잖아.
นี่คือการเลี้ยงลูกของฉันนะ
약 먹어야지.
ก็คือตั้งแต่เลี้ยงลูกมาไม่คุยภาษาไทยกับลูกเลยลูกฟังไม่รู้เรื่องเด้อ
아이 고, 약 먹어요.
เออยามาโกโยนี่ค่ะอันนี้คืออพาร์ตของเราเด้อ
돼지 약 먹 어야지. 콜록콜록 했 잖아.
เราไม่ได้อยู่กับแม่ย่าเด้อ
에이!
เราอยู่บ้าน
자기 엄 마만 말했 지?
อพาร์ตค่ะ
엄마 여기 멈춰 있으라고 했잖아.
อพาร์ตของรัฐ ของเอกชนซื้อมา
몰라?
สามีซื้อมา
자기 야.
มี เท่าไหร่วะ
하이!
24 ตารางวา มี3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถค่ะ
아가딸 치카한 거
แล้วก็มีหน้าระเบียงตากเสื้อผ้านะคะหน้าระเบียงยาวนิดนึงแค่นั้นแหละไม่กว้างมากไม่เล็กมาก
이제 아 가 딸이 치 카한 다.
อยู่ 3 คนพ่อแม่ลูกก็กำลังพอดีพอดีกว้างขวาง
아가 딸이 약 다 먹어.
แต่ถ้ามีบุคคลที่4ขึ้นมาโอ้โหแคบทันที
엄마가 치 카니 너무 예쁘게 한 거야.
มันก็ไม่แคบเท่าไหร่หรอก ก็มันก็อยู่ได้อันนี้โต๊ะหินอ่อนยาวนี่คือสามีทำนะ
자기야, 너도 먹어.
ในโครงสร้างข้างในนี่เขาไม่ทำให้หรอกแต่ว่าสามีมันออกแบบไว้
이건 이거 내일 먹 어.
ทำโต๊ะไม้หินอ่อนวางไว้
하나.
เป็นครัวนะให้เป็นแบบครัวแบบ modern ฝรั่งนิดนึงอะไรอย่างนี้นะไม่งั้นนะมันเป็นครัวของอาจุมาดูโต๊ะของลูกสาวฉันโซฟาของลูกแผ่นเหล็ก
아니겠다. 나중에 먹을 수 있다, 이건.
โอ้นาเจมโก
이건 치 카야.
ก็ไม่เปิดทีวีนะคะทีวีก็เมื่อก่อนก็เปิดดูอยู่เดี๋ยวนี้แข่งกันเล่นโทรศัพท์ค่ะทั้งครอบครัวลูกสาวเรามี2เครื่อง3เครื่องนะมี3เครื่องแม่มันก็มี2เครื่องพ่อมันก็มีโทรศัพท์แล้วก็มี
엄마 거 야. 엄마 거.
คอมพิวเตอร์อีกพ่อมันที่บ้านคอมพิวเตอร์นี่ใช้ได้เลย
이제 치카야 돼. 엄마 말했지? 엄마마 약 그만 먹으라고 했어.
เอาตังค์ให้เราวันๆมาขอแต่เงินแม่ไม่มีเงินว่ะขอเงินไปบอกว่าแม่คะหมูหิวนี่ลูกรู้นะ500วอนน่ะก็คือฉันน่ะไม่ให้ลูกเล่นใช่ไหม500 วอนอ่ะ
자 기 빨리 치 카야. 다 는 왜 안
500 วอนอ่ะฉันจะเอาไปล้างรถไงเรื่องคือเรื่องอ่ะที่หยอดเหรียญล้างรถอ่ะมันใช้แค่500วอนเหรียญอื่นใช้ไม่ได้แล้วทีนี้ลูกเราเอาเหรียญ5เนี่ยไปหยอดกระปุกฉันก็บอกไม่ได้เดี๋ยวแม่จะให้100วอนให้เด้อลูกเด้อ100วอนอ่ะเหรียญมันจะเล็กกว่านิดนึงนะ
엄마 말했 치카 했잖아.
คือเหรียญอันนั้นน่ะเยอะมาก เมื่อก่อนเรามาใหม่ๆอยู่เกาหลีใหม่ๆก็คือ
치카니
เราใช้เงินเนาะสามีก็ใช้การ์ดหลังๆแล้วก็ใช้เงิน
치카이다.
แล้วปรากฏว่าได้เงินทอนมาเหรียญเยอะมา
알았대?
กคือเยอะมากไม่รู้ใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด
아가 다 이 건 더러우지?
ก็เลยหยอดกระปุกให้ คือลูกๆอ่ะทางโรงเรียนเขาจะส่งกระปุกออกมาใช่ไหมกลับมา ให้เราหยอดแล้วก็เขาจะไปช่วยเหลือคนยากไร้อะนะก็เอาไปโยนให้หมดให้เขา ปีที่แล้วก็หยอดปีนี้ก็หยอด ก็ยังเยอะก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรนะคะ เราจะไม่ใช้เงินสด นอกจากฉุกเฉินเท่านั้นเราจะเตรียมแค่เงินสดนิดหน่อยไม่ฉุกเฉินที่เหลือคือเราใช้บัตรเด้อ บ้านเรามีตู้เย็น2บานสามีบอกว่าจะซื้อตู้เย็นใส่กิมจิที่มันใหญ่ๆนะเหมือนตู้เย็นไอศครีมนะ บอกแล้วเธอจะไปวางไหนซื้อมาล่ะใส่กิมจิเธอกินไหมฉันไม่กินเด้อฉันบอกฉันกินแต่อาหารสดๆเด้อนี่ ไอ้ตู้เย็นนี้คือสามีบอกของสามีตู้เย็นเนี้ยใส่อาหารไทยว่ะใส่แยกกันล่ะ
치카 치카 치 카 치카 치카 치 카.
นะสรุปก็คือฝั่งเนี้ยมีช่องฟิตฝั่งนู้นน่ะก็คือข้างล่างน่ะมันเป็นตู้เย็นกิมจิแล้วทีนี้ อยู่ไปอยู่มาตู้เย็นนี้มันเสือกแข็งไปทั้งข้างบนเลยจ้ามันเป็นช่องฟิตทั้งบานเลยทุกวันนี้ก็เลยใช้ฝั่งนี้เป็นแช่แข็งอาหารแช่แข็งนะ
내 먹었어. 이거 아가 때가
ก็เลยสบายเลยจ้า
그리고
ตามหลังบ้านอื่นน่ะมีตู้เย็นแค่อันเดียวใช่ไหมตรงนี้เขาจะวางหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้แต่ของเราอ่ะก็คือหม้อหุงข้าวสามีเราทำไม้หินอ่อนอย่างนี้นะใช่ไหมแล้วก็วางนี้เลยจ้าเป็นไงล่ะมีครบทุกอุปกรณ์เนอะเห็นบ้านเล็กๆอย่างนี้ กดน้ำร้อนไมโครเวฟหม้อหุงข้าวอันนี้เครื่องแบบว่าอบหมูอบอะไรนะ ที่จริงไงจะซื้ออีกมีเครื่องอบขนมปังมีเครื่องอะไรเยอะแยะเลยฉันไม่เอาไปซ่อนหมดละเครื่องปั่นอะไรนะ มีหมด
귀엽지?안 해도 치카,자 기는 치카 다 해지?
ดูลูกฉันมัน ยึดพื้นที่เลยจ้ะว่าอาจจะไปเล่นของเล่นว่ะ
자기 치카 다 해 요, 엄마.
นี่ ใครอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเด้อเดี๋ยวเราจะพยายามทยอยเล่าให้ฟังเด้อเพราะว่าเพจของเรากำลังเปิดใหม่
엄 마가 말 했어. 너 그만 해. 아가 다 입방 봐봐. 다 믿어잖아.
ก็ยังกำลังเติบโตนะคะกำลังแบบว่าก้าวขึ้นไปนะคะ
안 돼. 다 믿어야지. 치 카 했던가? 엄 마는 치카 했던 거지.
แล้วก็กำลังไปฝึกทำอยู่นี่ลูกเราฤดูร้อนนี่คือถือกระโปรงเอากระโปรงแขวนนี่เต็มเลยจ้าพอฤดูนี้เราบอกเอากระโปรงไปเก็บเอากระเป๋ามาแขวนก้ามาแขวนเอาแล้วเมื่อก่อนเอารองเท้ามาเรียงนี่ของเล่นนี่ต้องเรียงจ้าลูกเราไปดูเยอะกันไปดู
어,엄 마.
อันนี้คือแอร์เด้อแอร์เปิดเย็นเดี๋ยวห้องพื้นอุ่นอ่ะมันก็จะมีระบบของเขาเด้อ
와. 위.
bye bye เดี๋ยวไว้หน้าเราเจอกันใหม่เด้อวันอาทิตย์น่ะเราจะมาไลฟ์ใหม่เด้อวันอาทิตย์น่ะหิมะตกเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ทุกคนดูว่าหิมะตกเกาหลีมันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็สวยเห็นก็คือสวยแหละคือพูดออกมาคำเดียวว่าสวยมากสวยมากโดยเฉพาะข้างทางแบบว่าแถวไปบ้านนอกหน่อยนี่คือหิมะตกมามีอยู่กิ่งใบไม้บนใบไม้บนต้นไม้คือมันสวยงามมากสวยที่สุด
엄마, 엄마, 엄 마,엄 마,
อะ
엄마, 나
เว้ย
근데 딴 놈 애기 줘요.
จะมาเอกี้
네.
เอกี้เอาดิสอ ลูกมาไปทิ้งเองแล้วไปถามหาให้ไหม ไม่อยากให้ดูห้องนอนเลยสภาพห้องนอนนี่ดูไปได้เลยนี่ห้องน้ำห้องนอน
찾았다, 찾았다.
หาให้ได้หาได้แล้วลูก <laughs> มาเหอะลูกมาดูเลี้ยงลูก
애기 여기,
<laughs> เลี้ยงลูก
애기 여기, 애기 여기.
บ๊ายบายอันยอง.